ขับโรลส์รอยซ์ค่ะ
อืม
คุณหมอส้มค่ะได้ยินมาว่าค่ะ กลุ่มลูกค้าของคุณหมอส้มอะค่ะขับโรลส์รอยซ์ค่ะและรวมถึงรถซุปเปอร์คาร์รุ่นต่างๆ
อืม
มากมายค่ะ แล้วคุณหมอส้มพอจะบอกได้ไหมคะว่าคนกลุ่มนี้ค่ะเขามีการเลือกหัตถการและรวมถึงการใช้เงินนะคะในเรื่องของการปรับรูปหน้าแบบไหนบ้างคะ
อันนี้ถามคำถามนะคะ <laughs> ก็จริงๆค่ะก็เป็นความโชคดีของหมอส้มเองนะคะที่ได้มีโอกาสนะคะดูแลกลุ่มนักธุรกิจนะคะรวมถึงคนที่ประสบความสำเร็จแล้วก็มั่งคั่งมากมายค่ะที่เขาไม่อยากจะเปิดเผยตัวตนนะคะเพราะฉะนั้นค่ะในทางเอ่อเขาเรียกประสบการณ์แล้วก็การดูแลนะคะรวมถึง service ของทาง Mudan Wellness Center เนี่ย จะต้องตีโจทย์ให้ละเอียดค่ะว่าเราจะทำการรักษาหรือบนใบหน้าของเขาเนี่ยจะต้องทำการรักษาหัตถการอะไรที่เกิดการเปลี่ยนแปลงสูงสุดรวมถึงนะคะตัวยาและผลิตภัณฑ์ที่เหมาะกับผิวคนไข้สูงสุดเช่นกันค่ะเพราะกลุ่มคนไข้นะคะที่เป็นอ่ะหมอส้มนิยามว่าเขาเป็นกลุ่ม Quiet Luxury ก็แล้วกันนะคะเราจริงๆเราไม่สามารถวัดวัดจากความมั่งคั่งหรือประสบความสำเร็จได้จากรถที่เขาขับหรือเสื้อผ้าหรือการแต่งกายภายนอกค่ะเพราะบุคคลนะคะที่เขามีความมั่งคั่งจริงนะคะปัจจุบันเนี่ยเขาจะหันมาใส่ใจแล้วก็ดูแลตัวเองนะคะรวมถึงภาพลักษณ์ตัวเองให้ดูดีสวยหล่ออ่อนเยาว์กว่าวัยรวมถึงสุขภาพภายในเช่นกันค่ะซึ่งคนไข้กลุ่มนี้นะคะเวลาที่เขามาทำการรักษาเนี่ยเขาจะเกริ่นนำมาก่อนว่าเขาต้องการปรับในจุดไหนเพราะฉะนั้นต้องเป็นหน้าที่ของหมอส้มและก็หมอเกรซค่ะที่จะต้องตีโจทย์ให้ละเอียดว่าตำแหน่งที่คนมีความ concern หรือกังวลใจนั้นหมอจะทำหัตถการและเลือกหัตถการอะไรให้กับคนไข้บ้างและจะเกิดการเปลี่ยนแปลงในรูปแบบไหนเพราะคนไข้กลุ่มนี้ค่ะเขากว่าเขาจะทำการจับจ่ายใช้สอยในแต่ละอย่างเนี่ยเขาจะต้องเล็งเห็นถึงความคุ้มค่าที่เขาจะได้รับค่ะเขาไม่ได้สนใจด้วยซ้ำว่าแต่ละอย่างหัตถการนั้นมูลค่าเท่าไหร่แต่เขาสนใจมากกว่าว่าหากเขาเลือกทำหัตถการดังที่คุณหมอได้ทำการรักษาไปแล้วเนี่ยผลลัพธ์ที่เขาจะได้จะเกิดการเปลี่ยนแปลงเป็นในรูปแบบใดและความคุ้มค่าผลลัพธ์ความยาวนานหรืออนาคตเขาจะเปลี่ยนแปลงหรือจะทำให้การเอ่อเขาเรียกว่า budget ที่ต้องใช้เนี่ยมันน้อยลงไปอย่างไรจะทำให้เขาเลือกทำหัตถการในแบบนั้นมากกว่าค่ะและอีกสิ่งหนึ่งค่ะที่มากกว่านั้นในการ ปรับโครงหน้าคนไข้แล้วเนี่ยกลุ่มนักธุรกิจนะคะหรือคนที่เขาประสบความสำเร็จแล้วก็มั่งคั่งเนี่ยสมองของเขาค่ะเขาจะต้องคิดเรื่องงานเป็นหลักเพราะฉะนั้นค่ะตัวหมอส้มและหมอเกรซเองเราต้องเป็นมันสมอง อันที่สามให้กับคนไข้ เหมือนประหนึ่งว่าสิ่งที่เขามาดูแลกับทางเราเนี่ยเขาสามารถตัดมันสมองส่วนนั้นไปได้เลยเราทำการหน้าที่ plan รวมถึงอธิบายให้เขาเข้าใจว่าเราจะทำหัตถการอะไรให้กับเขาบ้างเพื่อให้เขาทำมีความสะดวกสบายง่ายและสมองส่วนนั้นเขาไม่ต้องคิดในส่วนตรงนี้ไปเลยค่ะคนไข้เขาจึงเลือกทำหัตถการกับทางเรานะคะและอีกสิ่งหนึ่งก็คือสิ่งที่มากไปกว่านั้นค่ะ เวลาที่คนไข้ทำการรักษากับทางเราแล้วเนี่ย